คันนี้นะคะบริเวณฝากระโปรงด้านท้ายของเขาเป็นระบบไฟฟ้านะคะเพิ่มเติมในเรื่องของความสะดวกสบายขณะใช้งานค่ะแล้วก็ยังมีในตัวของ Navigator แบบสามมิติตรงนี้ให้ด้วยนะคะจอตรงนี้นะคะจะเชื่อมต่อกับกล้องมองหลังขณะที่เราถอยจอดด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับรายการแนนในตาสบายเก่งพระรามเก้านะคะกับการรีวิวรถยนต์แบบผู้หญิงผู้หญิงอีกเช่นเคยค่ะวันนี้นะคะแนนก็จะนำรถยนต์หนึ่งคันมารีวิวให้ชมกันอีกเช่นเคยค่ะสำหรับวันนี้บอกก่อนเลยค่ะเราลองเปลี่ยนสไตล์เปลี่ยนแนวกันบ้างนะคะแนนเนี่ยเลือกเป็นรถยนต์นะคะที่เป็นรถอเนกประสงค์นะคะเป็น crossover แถมยังเป็นสองระบบด้วยวันนี้เราเป็นเบนซินไฮบริดนะคะสองระบบสองทางเลือกมาให้ชมกันค่ะและนี่ก็คือโฉมหน้านะคะของรถยนต์คันนี้นะคะที่แนนจะนำมารีวิวค่ะ Nissan X-Trail นะคะตัวนี้ สองจุดศูนย์ วี Hybrid ปี สองพันสิบหก ค่ะเราไปชมรอบๆคันกันเลยนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาค่ะเพราะว่าคันนี้เนี่ยมีหลายฟังก์ชันและก็ออปชันที่น่าสนใจเยอะมากเลยค่ะเราเริ่มจากดีไซน์ด้านหน้ากันเลยนะคะสำหรับรถยนต์ Nissan X-Trail คันนี้นะคะเขาก็จะเป็นรถยนต์อเนกประสงค์ห้าที่นั่งค่ะรูปโฉมด้านหน้าของเขาก็สวยงามมากเพิ่มเติมมานะคะที่ตกแต่งนั่นก็คือแถบสีฟ้าซึ่งสื่อว่าคันนี้เป็นระบบไฮบริดด้วยนั่นเองนะคะก็อยากจะเป็นแถบสีฟ้าบริเวณกระจังหน้าตรงนี้นะคะอยู่ด้านล่างโลโก้แถบสีฟ้าด้านล่างบริเวณกันชนแล้วก็บริเวณฝาประตูด้านหลังนะคะตรงนี้ก็จะมีแถบสีฟ้าติดไว้นะคะบ่งบอกถึงความเป็นไฮบริดนั่นเองค่ะพร้อมกับสัญลักษณ์ไฮบริดต่างๆเพื่อให้รู้ว่าคันนี้เป็นรถยนต์ที่ใช้สองระบบค่ะในส่วนของไฟด้านหน้านะคะก็จะเป็นไฟโปรเจคเตอร์คู่หน้ามาพร้อมกับไฟ Daytime Running Light นะคะไฟส่องสว่างเวลากลางวันมีไฟตัดหมอกให้หนึ่งคู่บริเวณกันชนตรงนี้นะคะทุกอย่างก็เรียกได้ว่าลงตัวสวยงามมากๆเลยค่ะในส่วนของชุดแต่งตรงนี้นะคะก็จะเป็นกันชนที่ตกแต่งด้วยแถบสีดำด้านล่างด้วยเพิ่มความสวยงามให้กับตัวรถเพราะว่าตัดกับตัวรถที่เป็นสีขาวนั่นเองค่ะเราดูกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของดีไซน์ด้านหน้าเดี๋ยวเราลองแวะไปดูห้องเครื่องกันสักนิดนึงค่ะมาดูทางด้านห้องเครื่องกันบ้างนะคะคันนี้เขาเป็นเครื่องยนต์เบนซิน สองพัน ซีซี นะคะซึ่งทำงานคู่กับระบบมอเตอร์ไฟฟ้าหรือว่าไฮบริดนั่นเองค่ะคันนี้เนี่ยเป็นเครื่องยนต์ ดอ สิบหก วาล์วนะคะซึ่งมีมาให้อยู่แล้วในนิสสันแต่ในส่วนที่เป็นพลังงานทางเลือกหรือไฮบริดเนี่ยบอกเลยว่าพิเศษมากๆไฮบริดรุ่นอื่นๆเนี่ยเขาจะทำงานกันที่ศูนย์ถึงสี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงใช่ไหมคะแต่คันนี้เนี่ยสามารถวิ่งที่ศูนย์ถึงหนึ่ง ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลย เพราะฉะนั้นน่าจะถูกใจใครที่วิ่งทางไกลวิ่งยาวๆนะคะ เพราะว่าช่วยในการประหยัดพลังงานได้เยอะเลยค่ะ สภาพภายในห้องเครื่องนะคะ ก็เรียบร้อยสวยงามดีค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าเครื่องยนต์ไฮบริดเนี่ยเขาจะเดินเครื่องได้เงียบมากนะคะ ในห้องเครื่องก็ไม่มีรอยน้ำมันรอยเยิ้มใด ๆ เลยนะคะ ตัวถังไม่ว่าจะเป็นคานหน้าแก้มซ้ายแก้มขวา ฝากระโปรงมอกก็ยังอยู่ครบค่ะ ซีลยางหัวน็อตต่างๆ ทุกจุดไม่มีขยับตรงนี้แนน confirm ได้เลยค่ะ เครื่องยนต์ใช้งานได้แบบว่าสมบูรณ์แบบมากๆนะคะ ไม่มีปัญหาใด ๆ ทั้งสิ้นค่ะ ประกอบกับการรับประกันที่เรามีให้ เพราะฉะนั้นลูกค้าที่ซื้อคันนี้ไปนะคะ บอกคำเดียวเลยว่าไม่ผิดหวังค่ะ ดูกันเสร็จแล้วในส่วนของด้านหน้าแล้วก็ห้องเครื่องนะคะ ไปต่อกันที่ดีไซน์ด้านข้างกันบ้างค่ะสำหรับดีไซน์ด้านข้างนะคะ เส้นสายของตัวรถดูสวยงามลงตัวค่ะ ตัวล้อนะคะจะเป็นล้ออลลอยของแท้จากโรงงานนะคะ ขอบ สิบเจ็ด นิ้วค่ะ กระจกแบบปรับพับไฟฟ้านะคะ มีไฟเลี้ยวบริเวณกระจกข้าง แถบตรงนี้นะคะ ที่เหนือบริเวณซุ้มล้อที่เป็นคิ้วตรงนี้ก็จะเป็นสีดำยาวพาดผ่านตัวรถนะคะ ที่บริเวณสเกิร์ตข้างไปจนถึงกันชนด้านหลังเลยค่ะ และบริเวณประตูตรงนี้นะคะ ก็จะมีสัญลักษณ์ไฮบริดติดอยู่ด้วยนะคะ เพื่อบ่งบอกนะคะ ว่าคันนี้เขาเป็นรถยนต์ที่ใช้พลังงานไฟฟ้าด้วยค่ะ กุญแจจะเป็นกุญแจแบบ immobilizer หรือว่ากุญแจอัจฉริยะนั่นเอง สามารถเปิดประตูได้ที่มือจับประตูตรงนี้นะคะ ปุ่มเล็กๆตรงนี้ มือจับทั้ง สี่ ประตูนะคะ จะเป็นสีโครเมียมนะคะ ตัดกับตัวรถดูสวยงามดีค่ะ เขาเป็นรถยนต์อเนกประสงค์ ห้า ที่นั่งใช่ไหมคะ แล้วก็เป็น crossover ก็คือยกสูงขึ้นมานิดนึงด้วย เพราะฉะนั้นนะคะ ใครที่ต้องการใช้งานด้านความอเนกประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นขนของขับรถทางไกลหรือว่าใช้ในเมือง คันนี้ตอบโจทย์อย่างดีเลยค่ะ ด้านบนตรงนี้เขาจะมีรางที่เป็น rear roof ตรงนี้ไว้สำหรับยึดของเวลาที่เราใส่สัมภาระต่างๆ อาจจะเป็นจักรยานสัมภาระต่างๆ ในการไปเที่ยวไปแคมปิ้งต่างๆนะคะ เหมาะกับสายกิจกรรมอย่างมากเลยค่ะ และสำหรับในส่วนของประตูด้านข้างนะคะ แนนลองดึงลงมาดูแล้วนะคะว่าเม็ดอาร์คหัวน็อตต่างๆนะคะบริเวณประตูด้านข้างยังเดิมๆอยู่ไหมคันนี้รับประกันได้เลย ไม่เคยโดนเฉี่ยวโดนชนแบบหนักๆมาอย่างแน่นอนนะคะ ด้านข้างก็เรียบร้อยสวยงามดีนะคะสำหรับดีไซน์ในส่วนของด้านข้างเราไปต่อกันที่ดีไซน์ด้านหลังเลยค่ะสำหรับดีไซน์ด้านหลังนะคะ ก็สวยงามดีค่ะ ด้านบนนะคะ เสาอากาศจะเป็นแบบครีบฉลามนะคะ บริเวณสปอยเลอร์ท้ายตรงนี้ก็จะมีไฟเบรกดวงที่ สาม ให้ด้วยนะคะ ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังต้องมีอยู่แล้วนะคะ ตามแบบฉบับรถยนต์ ห้า ประตูค่ะ คันนี้บริเวณตรงฝากระโปรงด้านหลังนะคะ ประตูด้านหลังตรงนี้จะเป็นแบบไฟฟ้านะคะ แล้วก็บริเวณแถบนี้ก็จะมีสีฟ้าอย่างที่บอกสื่อถึงความเป็นไฮบริดและที่สำคัญนะคันนี้เขาเป็นระบบ four wheel drive หรือว่าขับ สี่ ตรงนี้ลูกค้าสามารถเลือกใช้งานได้นะคะ ว่าจะเป็นขับ สอง หรือว่าเป็นขับ สี่ ค่ะ ไฟท้ายก็เป็นไฟท้ายขนาดใหญ่นะคะ มองเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ ยิ่งมีไฟเบรกดวงที่ สาม มาด้วยแล้วนะคะ ก็มั่นใจได้ขณะที่เราขับขี่ค่ะ คันนี้นะคะ บริเวณฝากระโปรงด้านท้ายของเขาเป็นระบบไฟฟ้านะคะ เพิ่มเติมในเรื่องของความสะดวกสบายขณะใช้งานค่ะ ที่เก็บสัมภาระด้านท้ายนะคะ กว้างขวางมากนะคะ สามารถจุของได้เยอะเลยค่ะ แถมไม่พอนะคะ ในส่วนของเบาะที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังตรงนี้เรายังสามารถปรับพับราบเพื่อเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของได้ด้วยค่ะ แม่แรงยางอะไหล่อุปกรณ์ฉุกเฉินต่างๆคันนี้ก็ยังอยู่ครบถ้วนนะคะ สมบูรณ์แบบมากๆค่ะ เพราะฉะนั้นได้คันนี้ไปคุ้มยิ่งกว่าคุ้มแน่นอนค่ะ ในเรื่องของตัวถังนะคะ ไม่ว่าจะเป็นหัวน็อตซีลยางนะคะ หรือว่าจะเป็นในเรื่องของกระจกนะคะ เดิมๆเลยค่ะ ออกมาจากโรงงานแบบไหนก็ยังเป็นแบบนั้นเหมือนเดิมค่ะ เราดูดีไซน์ภายนอกเสร็จเรียบร้อยทั้งหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวแนนจะพาไปชมในส่วนของดีไซน์ออปชันฟังก์ชันการใช้งานด้านในกันบ้างค่ะ ตอนนี้นันก็ลองขึ้นมานั่งภายในของ Nissan X-Trail Hybrid คันนี้แล้วนะคะ ฟังก์ชันแล้วก็ออปชันการใช้งานที่เขาจัดมาให้เนี่ยถือได้ว่าครบครันทุกส่วนเลยค่ะ เริ่มจากดีไซน์บ้างนะคะ ภายในคันนี้ห้องโดยสารกว้างขวางนั่งสบายค่ะ ตัวเบาะนะคะจะเป็นเบาะหนังสีดำนะคะ สามารถทำความสะอาดได้ง่าย ๆนะคะ คอนโซลหน้าแผงประตูด้านข้างนะคะ ก็จะเป็นสีดำตกแต่งด้วยสีดำทั้งหมด แอบจะมีแถบเคฟล่านิดๆนะคะ บริเวณเนี่ยค่ะ เพิ่มกิมมิคเพิ่มความสวยงามค่ะ ตัวหน้าปัดเรือนไมล์มาตรวัดของเขานะคะ ก็จะเป็นแสงสีขาวค่ะ ตรงบริเวณจอตรงนี้นะคะ จะมีจอ เอ็ม ไอ ดี ตรงกลางบอกค่าต่างๆ รวมอยู่ตรงนี้เลย ตัวเกียร์จะเป็นเกียร์อัตโนมัติ ซี วี ที Electronic แล้วนะคะ ขับขี่ได้ลื่นไหลสบายค่ะ คันนี้อย่างที่บอกสามารถเลือกได้ว่าจะใช้เป็นแบบขับ สอง หรือว่าขับ สี่ หรือว่าจะเป็น Auto โฟร์ Wheel ตรงนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ มาดูฟังก์ชันความบันเทิงกันบ้างนะคะ คันนี้เขาจัดมาให้แล้วครบครันค่ะ มี Radio ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะคะ จอตรงนี้นะคะจะเชื่อมต่อกับกล้องมองหลังขณะที่เราถอยจอดด้วยนะคะ ซึ่งกล้องตัวนี้เนี่ยจะเป็นกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะคะ สามารถมองเห็นได้อย่างชัดเจนค่ะ แล้วก็ยังมีในตัวของ จี พี เอส หรือว่า Navigator แบบ สาม มิติตรงนี้ให้ด้วยนะคะ จะได้ดูเวลาที่เราขับขี่ค่ะ แผงควบคุมแอร์นะคะ จะเป็นแบบปุ่มกดนะคะ แสดงผลแบบดิจิตอลนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบมือปรับหมุนค่ะ สองข้างจะแยกอิสระนะคะแอร์ถ้าใครแบบหนาวหรือว่าร้อนเนี่ยสามารถปรับได้ตามใจชอบเลยค่ะ เชื่อมต่อเพิ่มเติมได้ในส่วนของ ยู เอส บี แล้วก็ เอ ยู เอ็กซ์ เพิ่มความสะดวกสบายด้วยช่อง Power Outlet หนึ่ง ช่องนะคะ ยุคนี้มือถือเป็นอะไรที่ขาดไม่ได้ เราสามารถชาร์จแบตมือถือในรถยนต์ได้เลยค่ะ พวงมาลัยจะเป็นแบบ Multi Function นะคะ ฝั่งซ้ายจะควบคุมระบบเกี่ยวกับเครื่องเสียงนะคะ สามารถเพิ่มเสียงลดเสียงปรับเปลี่ยนเพลงได้ตรงนี้เลย ด้านขวาจะเป็น Cruise Control นะคะ เป็นระบบควบคุมความเร็วขณะวิ่งทางไกลนะคะ สามารถตั้งค่าได้จากตรงนี้เลยค่ะ เซตค่าได้ ในเรื่องของความปลอดภัยนะคะ ตรงนี้ก็จะมีระบบ Auto Off ด้วยนะคะ เวลาที่เราจอดติดไฟแดงเครื่องยนต์มันจะดับอัตโนมัติตรงนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ แสดงว่า Auto Off ตรงนี้ทำงาน แต่ถ้าเราไม่ใช้เราสามารถปิดได้ มีปุ่ม Eco นะคะ หรือว่า Eco Mode Econ Mode ของเรานั่นเอง เพิ่มเรื่องของการประหยัดพลังงานนั่นเองค่ะ ตัวนี้นะคะเบาะไฟฟ้าจะเป็นคู่หน้าทั้งหมดเลยนะคะ เป็นแบบปรับไฟฟ้าค่ะ เพิ่มความสะดวกสบาย ถัดมาตรงนี้นะคะ บริเวณนี้จะมีที่วางแก้วให้ สอง จุด แล้วก็เป็นบล็อกที่เก็บของนะคะ เล็กๆน้อยๆบล็อกตรงนี้จะมีช่อง power outlet ให้อีก หนึ่ง ช่องอีกด้วยค่ะ อุปกรณ์การใช้งานฟังก์ชันออปชันอย่างอื่นเรียกได้ว่าสมบูรณ์แบบมากๆเลยนะคะ ไม่มีส่วนใดชำรุดเสียหายเลย และที่สำคัญนะคะ คันนี้ book service นะคะ หรือว่าคู่มือการรับประกันต่างๆ ของเขาก็ยังอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์ค่ะ เราเน้นย้ำเสมอว่ารถของเราทุกคันเนี่ยจะต้องตรวจสอบประวัติได้นะคะ เราดูกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวน่าจะลองไปนั่งในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารกันดูนิดนึงค่ะ และนี่ก็เป็นในส่วนของที่นั่งผู้โดยสารด้านหลังนะคะ บอกเลยค่ะว่า headroom legroom แล้วก็พื้นที่ใช้สอยภายในห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยกว้างมาก สามารถมีพื้นที่ในการทำกิจกรรม หรือว่านั่งเล่นนั่งอะไรต่างๆเนี่ยไม่แคบไม่อึดอัดเลยนะคะ เหมาะแล้วค่ะที่เป็นรถยนต์อเนกประสงค์ค่ะ แล้วสำหรับด้านหลังตรงนี้นะคะ มีแอร์ให้ด้วยนะคะ จะได้ไม่ร้อนเนาะเวลาขับขี่ทางไกลก็นั่งสบายค่ะ ตัวเบาะก็เป็นเบาะหนังแบบเดียวกับคู่หน้าเลยนะคะ เบาะก็สะอาดมากใหม่มาก ไม่มีรอยขีดข่วนรอยขาดรอยชำรุดใดๆเลย อุปกรณ์อื่นใช้งานได้ปกติทุกอย่าง ไฟรูมนี่ติดทุกดวงค่ะ เราเช็คความเรียบร้อยก่อนส่งมอบรถให้กับลูกค้าอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นในส่วนนี้ลูกค้าก็สบายใจได้ค่ะ และสำหรับผู้โดยสารด้านหลังนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นพนักพิงแขนพร้อมกับที่วางแก้วให้ด้วยอีก สอง จุด เรียกได้ว่าสะดวกสบายมากๆเลยใช่ไหมคะ ตัวเบาะหลังนี้เราสามารถพับปรับราบลงมาได้นะคะ อย่างที่แนนบอกเมื่อตอนต้นคลิปว่าสามารถเพิ่มพื้นที่ในการเก็บของเก็บสัมภาระต่างๆได้ เอาละค่ะ ดูกันเสร็จเรียบร้อยหมดแล้วนะคะ ทั้งภายในภายนอกฟังก์ชันการใช้งานต่างๆนะคะ เดี๋ยวแนนจะพาไปชมราคาเรทผ่อนแล้วก็โปรโมชั่นของคันนี้กันค่ะสำหรับราคาของรถยนต์ Nissan X-Trail นะคะ สองจุดศูนย์ V Hybrid คันนี้นะคะ สีขาวปี สองพันสิบหก ราคาอยู่ที่ ห้าแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เรทผ่อนเบาๆค่ะ ผ่อนเพียง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นนะคะ แถมยังผ่อนได้นานสูงสุดถึง แปดสิบสี่ งวดค่ะ ลูกค้าที่เครดิตดี ประวัติดีนะคะ จัดได้เต็มฟรีดาวน์กันไปเลยนะคะ อาชีพรายได้ชัดเจนไม่ต้องมีคนค้ำค่ะ และการรับประกันของเราก็ยังมีให้กับลูกค้าเช่นเคยค่ะ นั่นก็คือรับประกันหลังการขาย หนึ่ง ปีเต็มในส่วนของเครื่องยนต์ เกียร์แล้วก็กล่อง อี ซี ยู ค่ะ ยังไม่หมดเพียงเท่านั้นนะคะ แถมฟรีในส่วนของบริการช่วยเหลือฉุกเฉินบนท้องถนนให้ด้วยนะคะ หนึ่ง ปี ยี่สิบสี่ ชั่วโมงทั่วประเทศไทยค่ะ การบริการอื่นๆที่เราจะแถมให้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นคาสปา ฉีดพ่นฆ่าเชื้อ ทำความสะอาดภายนอกภายในขัดเคลือบสีนะคะ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องให้ใหม่ในวันรับรถ ตรงนี้เราก็ยังมีให้กับลูกค้าค่ะ และช่วงนี้นะคะ สถานการณ์ของโควิด สิบเก้า นะคะ ก็ยังคงระบาดอย่างต่อเนื่องนะคะ หลายสายพันธุ์กันเหลือเกิน ก็อยากจะให้ทุกท่านดูแลตัวเองค่ะ ในการที่เรามีรถส่วนตัวใช้นะคะ ก็ไม่ต้องไปเสี่ยงกับรถสาธารณะตรงนี้ก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่ช่วยป้องกันเราจากโควิด สิบเก้า ได้ค่ะ ถ้าสนใจแล้วนะคะ ก็อยากจะให้ฮอตไลน์สายด่วนมาที่เบอร์โทรด้านบนนี้ได้เลยนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe หรือคอมเมนต์เป็นกำลังใจให้แนนด้วยนะคะ อยากจะชมรถรุ่นไหน หรืออยากจะให้แนนรีวิวรถรุ่นไหนเป็นพิเศษนะคะสามารถคอมเมนต์พูดคุยกันมาได้เลยค่ะ ฝากรายการแนนในตัส by เก่งพระรามเก้าด้วยนะคะ เจอกันใหม่ได้ใน อี พี หน้าค่ะสำหรับวันนี้แนนขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ